สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาเล่นพีกีพีรีพีการ์ดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาใน topic อะไรอาจารย์กำลังจะหา เนาะวันที่ไม่มีเราเขายังมีความสุขดีอยู่ไหม ไปดูสถานการณ์เขากัน นะคะ ไปส่องดูว่าการไม่มีเราอยู่ในชีวิตแล้วในตอนนี้นะ หรือเราเงียบหายไปจากชีวิตเขาแล้ว เขามีความสุขดีอยู่ไหมเนาะเลือกจากการ์ดสองใบนะคะ ใบแรก The Sun ใบที่สอง The Hierophant เนาะอาจารย์เอาชอบเอาการ์ดไพ่ทาโร่สองใบวางไว้ที่โต๊ะทำงานสำหรับใครที่ชอบไพ่ทาโร่หรือมีไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีอยู่ในมือสามารถดึงดูดพลังงานโดยการนำภาพ ไพ่หรือเอาไพ่ที่เราชอบเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่เราเอ่ออยากเป็นอยากศึกษาอยากเล่าเรียนก็เป็น Hierophant ครูอาจารย์ก็เป็น Hierophant อยากเด่นดังปังปุริเย่ก็เป็น The Sun อย่างเงี้ยวางบนโต๊ะทำงานก็ช่วยเสริมดวงสายมูในอีกรูปแบบหนึ่งได้ด้วยนะคะ อาจารย์ก็จะวางไว้อยู่ตลอดแล้วก็อาจารย์มาทางนี้เนาะ <laughs> เลือกจากสองใบนะ ไปนอกเรื่อง <laughs> กับ topic content ที่ว่า ไม่มีเราอยู่แล้วในวันนี้เขามีความสุขดีอยู่ไหมนะคะ The Sun The Hierophant เนาะแล้วก็อย่าลืมร่วมสนุกกันนะคะ กับการคอมเมนต์ใต้คลิป ลุ้นรับสิทธิ์ดูดวงฟรีกันด้วยเนาะเดี๋ยววันที่หนึ่ง เมษายนเราก็จะรู้แล้วว่าใครจะได้รับสิทธิ์นั้นนะ โอเค เลือกได้แล้วก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกการ์ด The Sun นะคะ กับ topic content ที่ว่าวันที่ไม่มีเราอยู่ แล้วเขามีความสุขดีอยู่ไหมนะ อืม อ่ะ โอเค ตอนนี้เราไปดูที่สถานการณ์คุณและเขาก่อนว่าแบบไหนยังไงนะคะดวงแบบโดยรวมค่ะ เช่นเคยเนาะไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดขำๆก็พอนะคะ ไม่ดราม่าไม่ toxic นะ โอเค มาดูกัน ดูสถานการณ์คุณและเขาก่อนนะคะ Ten of Pentacles คุณอาจรู้จักกัน เอ่อ มาจากกลุ่มแวดวงของเพื่อนฝูงที่เรียนที่ทำงานได้ด้วยเนาะ Knight of Cups แน่นอนความสัมพันธ์นี้การแสดงออกจากเขาก็ต้องบอกเลยว่า คุณรู้เลยว่าเขาแสดงออกถึงคำเกินกับคำว่าเพื่อน อืม Ten of Swords มีทั้งสิบเหรียญแล้วก็สิบดาบในที่นี้ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่อายุเท่ากันหรือเด็กกว่าด้อยกว่าอ่อนกว่า โปรไฟล์อ่อนกว่าหรือด้อยกว่าคุณก็ได้นะคะ อืม สิบเหรียญสิบดาบ Knight of Cups เป็นความสัมพันธ์มีสิบถ้วยด้วย มีสิบถ้วยด้วยนะ เหลือสิบไม้อย่างเดียวนะคะ เป็นความสัมพันธ์แน่นอนจากหน้าไพ่ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการเติบโตเรียนรู้และรู้จักกันมาในระยะเวลาหนึ่ง แต่แน่นอนนะคะก็คือสิบ สิบ สิบ ก็คือมันคือจุดจบเนาะ complete ด้วยก็คือหนึ่งถึงสิบ ก็คือสิบ ก็คือจบ complete แต่สิ่งที่คุณได้จากเขาในการที่ใช้ระยะเวลาคบหาดูใจกันนะ พูดคุยกันเขาก็ส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณเนี่ย มันเหมือนว่ามันถึงทางตัน ทางตันในที่นี้หมายความว่าไง มันเป็นได้แค่นี้ คือคนที่เข้าใจนะ คนที่เข้าใจ คนที่เขาอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นใจนะ คนที่ยอมรับในตัวตนของเขา แล้วก็เป็นคนที่เขาไม่ได้ให้สถานะความสัมพันธ์ ถึงแม้บางความสัมพันธ์สิบถ้วย อาจจะมีสิบแปดบวกกันไปแล้วก็ได้นะคะ ทำงานในความสัมพันธ์ในลักษณะเป็นครอบครัว fulfill เติมเต็มกันและกัน แต่สิ่งที่ได้คือตรงนี้ Ten of Pentacles ก็คือ เอ่อ คนคนหนึ่งที่ผูกพันกันมานาน แต่ไม่มีสถานะอะไร เป็นอย่างนี้มาตลอด และและนี่ก็คือปัญหา Ten of Swords บางคู่บางเคสจากหน้าไพ่นี้อาจารย์เห็นนะ บางคู่บางเคสอาจจะเห็นกันในที่เรียนที่ทำงานอยู่ก็ได้นะคะ เอ่อ มันทำให้แบบว่าคุณยัง move on ไปจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้เนาะ อาจจะมีการยังเห็นเห็นกันอยู่ อ่า เป็นเขาก็ได้นะคะ ที่ยัง move on จากคุณไปไม่ได้เนาะ เพราะจากหน้าไพ่มันไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปไหน หรือไปไกลเกินกับคำว่า เกินกับคำว่าเพื่อน แต่มันก็ไม่เคยถึงสถานะแฟนสักที ทั้งที่บางคนก็ทำงานเกินกว่านั้นแล้วนะ โอเค นี่คือสถานการณ์ของคุณนะคะ อืม อ่ะ เรามาดู ตอบ topic content วันที่ไม่มีฉันเธอยังมีความสุขดีอยู่ไหม กับวันที่ไม่มีเราเขามีความสุขดีอยู่ไหมเนาะ เราไปดูกันนะคะ อ่ะ ดวงแบบโดยรวม ย้ำอีกรอบ ดวงนี้ไม่ใช่ดวงคุณ ถ้าคิดว่าดวงนี้ดวงคุณไหม อ่ะ ยังไงแบบไหนแนะนำดูดวงส่วนตัวดีกว่า แอดไลน์ Official เข้ามาดูรายละเอียดค่าดูดวงโอนเท่ากับจองนะคะ แล้วก็พิมพ์หนึ่งเก้าอีกทีเนาะ ก็จะได้จองคิวกับอาจารย์นะคะ อืม อ่ะ มาดูกัน วันที่ไม่มีฉันเธอมีความสุขดีอยู่ไหม Seven of Swords นะ Pentacle ตอนนี้คุณไม่สนใจเขาเลยเนาะเขาจากการเขาเช็คอาจจะมีการเช็คเรตติ้งหรือมีการแสดงออกบางที หรือท่าทีบางสิ่งบางอย่างกับคุณ นะท่าทีบางสิ่งบางอย่างกับคุณ หรือแสดงออกแบบ ไม่ได้ชัดเจนหรือตรงมาที่คุณก็ตาม แต่ต้องบอกเลยถ้าตรงไหนที่คุณมองว่าเขาแสดงตรงนั้นน่ะ เหมือนว่าสื่อสารถึงเราไหมนั่นแหละเขาสื่อสารถึงคุณ แต่เขาไม่แสดงออกแบบชัดเจนต้องบอกเลยนะ แต่คุณก็ไม่ได้สนใจ ตอนนี้เขามองมาที่คุณในลักษณะที่ว่าคุณไม่แคร์ไม่สน มองมาที่คุณนะ แต่ที่ครั้งหนึ่งคุณเคยให้ความสำคัญกับเขาให้ priority กับเขา ให้ความเอ่อ ความมีอิทธิพลเนาะ ให้เขามีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณมาก แต่ตอนนี้คุณไม่ได้สนใจเขาขนาดนั้น อยากจะทำอะไรก็ทำไม่ได้สนใช้เราเวลาไปพัฒนาตัวเอง เรียนรู้แล้วเติบโตทำอะไรที่มันทำให้ฉันดูดีขึ้นดีกว่า นะ ตอนนี้เขามีการแอบมองมาที่คุณอยู่เนาะ Three of Swords เห็นไพ่แค่นี้สำหรับคนที่อ่านไพ่เป็นจะรู้เลยนะคะว่าเขามีความสุขหรือไม่มีความสุข กับการที่ไม่มีเรากับการที่เราไม่ได้สนใจ นะข้อดีของการอ่านไพ่เป็นนะนะเห็นไพ่ก็รู้เลยนะคะถ้าใครอยากอ่านไพ่เป็นนะคะ ตอนนี้อาจารย์เปิดคอร์สแล้วนะ สอนอ่านไพ่ล้วนๆนะคะ ต้องมีพื้นฐานของการที่รู้ความหมายไพ่ไพ่เหรียญไพ่ดาบไพ่ถ้วยเป็นยังไง Major Arcana Minor Arcana เป็นยังไงอ่ะถ้ามีรู้ความหมายมาบ้างแล้วถ้าไม่มีถ้าไม่รู้เลย แนะนำให้ดู YouTube หรือดู TikTok อะไรที่เขาสอนเรื่องความหมายไพ่แล้วก็มาเรียนคอร์สนี้ได้ เพราะอาจารย์จะเน้นสอน อ่านไพ่หนึ่งสองสามใบใต้สำรับ หมายความว่าไง แล้วจะสอนให้ดูการเอ่อดูมิติของไพ่ด้วย คำถามไปปิดไปเปิดเราจะจับไพ่ตรงไหนมาเป็นคำตอบที่จะตอบคำถาม แล้วเข้าใจแล้วก็ลึกซึ้งด้วยนะคะ สนใจก็ add ไลน์ Official ราคาคอร์สอยู่ที่ แปดเก้าเก้า นะคะ ขออภัยโฆษณาในคลิปหน่อยเนาะอืม จากหน้าไพ่นะไม่ต้องขยาย หน้าไพ่เนี่ยเห็นชัดมาก ถ้าอยากขยายก็คือหมายความว่าเราจะรู้ว่าส่วนลึกภายในใจเนี่ย เขาเจ็บปวดและทรมานแค่ไหน อันนั้นเราก็จะไปดูอีกนะ อันนี้อาจารย์ไม่ขยายนะคะ เราก็จะไปดูกันว่า วันที่ไม่มีฉันนะ เธอยังมีความสุข ดีอยู่ไหม Seven of Swords เจ็ดดาบมานี่ก็ไม่ได้ว่ามีความสุขอะค่ะ บางครั้งบางคราวคุณอาจจะเห็นเขาในสื่อโซเชียลหรือเห็นเห็นเห็นกันอยู่เนี่ย คุณมองว่าเขามีความสุขแต่จริงๆอะเขาไม่ได้มีความสุข ทำท่าให้ดูดีมีความสุขเท่านั้นนะ แล้วเขาเจ็บปวดใจมากกับการที่คุณไม่แคร์เห็นเก้าเหรียญตรงนี้ไหมเจ็ดดาบสามดาบสี่ดาบคุณเฉยกับเขามากๆ คุณไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับเขาเลย มันทรมานเจ็บนะเธอสามดาบเสียดแทงใจ กับการที่เธอไม่ให้ค่าฉันเนี่ย feeling นางเป็นแบบนี้นะเก้าเหรียญห้าเหรียญเป็นสี่เหรียญคือในมุมของเขาเขาทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้ เขาได้แต่กักเก็บกอดความรู้สึกที่เขาเจ็บปวดไว้โดยที่ไม่แสดงออกเพราะอะไร เดี๋ยวเสียบุคลิกนะคะหรือเสีย ความเรียกความเป็นตัวตนของเขาไป ถ้าเขาจะแสดงออกว่าเขารู้สึกสูญเสียคุณไปเนาะ เห็นไหมห้าเหรียญตรงนี้ การสูญเสีย การเลิกลา การจบกันไป การไม่ได้อยู่ อยู่ตรงนี้ที่มีคุณอยู่ด้วย ห้าเหรียญสูญเสียทั้งหมดเลย ล้มละลายนะคะ เห็นสิบดาบนี้ไหม เขายัง move on จากคุณไปไม่ได้ คุณอะจากหน้าไพ่อาจารย์มองว่าคุณไปแล้วล่ะ <laughs> พอขึ้นเก้าเหรียญเนี้ยคือคุณแบบเข้าใจแล้วก็ปล่อยวางเนาะสิบเหรียญเก้าเหรียญหนึ่งเหรียญอยู่ตรงเนี้ยคุณเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ธรรมดา ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีการรักการเกิดขึ้นการตั้งอยู่และการเลิกลาจากกันไป แล้วคุณก็มองว่าคุณเต็มที่แล้ว คุณปลดปล่อยตัวเองจากอยู่ในพื้นที่ห้าเหรียญตรงนี้เนาะสิบ ห้าเป็นห้าตรงนี้ คุณปลดปล่อยตัวเองจากพื้นที่ที่คุณไม่มีคุณค่าห้าเหรียญคือการสูญสิ้นสูญเสีย กลับมารักตัวเองเก้าเหรียญเห็นคุณค่าในตัวเอง ฉันโสดฉันก็อยู่ได้ โสดฉันก็อยู่ได้ ฉันไม่มีใครฉันก็อยู่ได้ แต่ฉันมีตัวฉันเอง ฉันรักในตัวฉันเอง ฉันเคารพในตัวฉันเอง การที่ฉันไม่เคารพในตัวเอง หรือการที่ฉันด้อยค่าตัวเองเพื่อไปอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาคนนั้นอีก นั่นคือการที่ฉัน เอ่อ การที่ฉัน เอ่อ ทำร้ายตัวฉันเอง นี่คุณกำลังเป็นแบบนี้ เนาะ เพราะว่ามันห้าเหรียญอยู่อย่างนี้ คุณบอกว่าคุณไม่อยากสูญเสียตัวเองไปแล้ว กลับมาเป็นคนเดิม คนที่เคยเป็น สดสวยรวยปัง อยู่ได้ด้วยตนเอง ไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ เราอยู่ในพื้นที่ที่เรามีคุณค่าเสมอนะคะ คุณเป็นแบบนี้ แต่เขาต่างหากแหละที่ทุกข์ทรมานใจ งั้นสรุปอีกรอบนะ สรุปอีกรอบ ในวันที่ไม่มีฉันเธอยังมีความสุขดีอยู่ไหม เอ่อ ภายนอกก็คือเหมือนไม่ได้แคร์ เหมือนไม่ได้สนใจ เหมือนเขาไม่ เขา move on ไปจากคุณ แต่ภายในใจยังเจ็บปวดอยู่เสมอ รู้สึกทรมานมากๆกับการที่คุณไม่สนใจ แล้วก็ไม่ใส่ใจเขา บางคนคือยังเห็นกันอยู่ ยิ่งตอน ยิ่งตรงนั้นยิ่งทำให้เขารู้สึกทรมาน อืม รู้สึกถึงการที่ว่าเขาได้หมดสิ้นหรือสูญเสียความสุขกับการที่มีคุณอยู่ แล้วหมดสิ้นในสิ่งที่เขาเคยได้รับจากคุณไปนะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขามีความสุขดีอยู่ไหม ภายนอกดูสุขกายสบายใจดี แต่ภายในใจเจ็บปวดและทรมานยัง move on จากคุณไปไม่ได้นะคะ จงไปพัฒนาตัวเองเป็นเก้าเหรียญให้เขารู้สึกเสียดายคุณมากไปกว่านี้ ดีที่สุดค่ะนะ อาจารย์เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่กำลังอยู่ในการ transform ไปเป็นคนที่หันกลับมาให้คุณค่าตัวเอง อยู่ในพื้นที่ที่เราคู่ควรที่จะได้อยู่ อยู่ในพื้นที่หรืออยู่กับคนที่เขาคู่ควรกับเรา ไม่ใช่เราไปคู่ควรกับเขานะ เขาคู่ควรกับเรา จากการกระทำที่เขาแสดงออกต่อเรา ในลักษณะนี้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ที่เอ่อ transform ตัวเองเนาะ สดสวยรวยปังค่ะ ไม่มีความรัก มันไม่ดีหรอก <laughs> มีความรักอะดี แต่การรักตัวเองก่อนนะคะ เห็นคุณค่าตัวเองก่อน แล้วก็จะมีคนที่รักแล้วก็เห็นคุณค่าคุณเข้ามาเหมือนกันนะ ถ้าคุณด้อยค่าตัวเองเมื่อไหร่ คนที่เข้ามาในชีวิตคุณเขาก็จะด้อยค่าคุณเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหันกลับมารักตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะได้ความรักดีๆนะคะ โอเค ก็จบให้เขาเลยคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุน้ำเป็นกรกฎพิจิกได้เนาะ อืม นี่เห็นชัดก็นี่แหละนะ ก็ดวงแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมันมาก เนี่ยเก้าเหรียญก็เป็นสี่เหรียญเนาะ อืม เออ อธิบายไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นมันเป็นสามเหรียญ โอเค อ่ะช่างมัน เนาะ เพราะว่ามันจะมีความหมายมิติ ความหมายของไพ่การอ่านไพ่ที่แฝงอยู่นะคะ กับไพ่ที่หลบซ่อนภายใน ใครสนใจลงเรียนนะคะ อยากเรียนอ่านไพ่ให้รู้ลึกรู้กระจ่างเหมือนที่อาจารย์แบบเจาะลึกแบบเนี้ย โดยไพ่แค่นี้เอง ทำไมรู้เยอะจังนะ ก็สนใจก็แอดไลน์ Official มาจองที่เรียนกันได้ เราจะเริ่มเรียนวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ ส่วนใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวก็ไลน์ Official ดูรายละเอียดแล้วก็พิมพ์หนึ่งเก้าอีกครั้งโอนเท่ากับจอง ส่วนเรื่องเรียนนะคะ สิบห้า ชั่วโมงเนาะ สิบห้า วัน สิบห้า ชั่วโมง คุ้มมากๆ ราคา แปดเก้าเก้า เท่านั้นเองนะ สนใจก็ทักไลน์จองที่เรียนกันได้ ขอบคุณทุกการไลค์ขอบคุณทุกการ subscribe ขอบคุณทุกการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือกการ์ดใบที่สองนี้นะคะ กับ topic คอนเทนต์ที่ว่า วันที่ไม่มีฉันเธอยังมีความสุขดีอยู่ไหมนะ ก็เป็นคอนเทนต์เป็นคำถามจาก เอฟ ซี แฟนคลับลูกดวงที่มาดูดวงส่วนตัวกระจายก็เลยว่าเออคอนเทนต์นี้ดีเนาะคำถามนี้ดีเรามาดูกันนะคะ เป็นดวงแบบโดยรวมนะก็ย้ำอีกรอบไม่ได้ตรงกับทุกคนสนใจ ว่าดวงนี้ดวงคุณไหมนะคะ ดูดวงส่วนตัวดีกว่า แอดไลน์ Official เข้ามานะก็พิมพ์หนึ่งเก้าอีกทีคุณจะเห็นรายละเอียดค่าดูดวง แล้วก็พิมพ์หนึ่งเก้ามาอีกครั้งนะคะ จองคิวกับอาจารย์โอนเท่ากับจองเนาะเรามาดูกันค่ะ สถานการณ์คุณและเขาก่อน King of Pentacles เขานิ่งใส่คุณมาก คุณอาจจะดีกว่าคนเจ้าทำงานดีโปรไฟล์ดี ร่ำรวย มีกิจการของตัวเองนะคะ หรือหัวหน้า ซี อี โอ แต่แน่นอนอีโก้จัดนะ King of Pentacles The World บางคู่บางเคสอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์อยู่ต่างประเทศต่างอำเภอต่างจังหวัดได้นะ แต่เหมือนว่าเขาคนนั้นนะคะ คนนั้นของคุณน่ะ ตอนนี้เขาก็นิ่งใส่คุณ คุณก็นิ่งใส่เขา คนนั้นน่ะเหมือนเป็นคนเก่าในความสัมพันธ์ไปแล้ว บางคู่บางเคสมีการบล็อกกันไปแล้วนะ มีการบล็อกไม่บล็อกโซเชียลก็บล็อกท่าทางบล็อกการแสดงออกไม่มีการติดต่อสื่อสารเป็นความสัมพันธ์ที่จบ อยู่ในสภาวะการจบนะคะ อืม อยากดูอ่ะ สถานการณ์ก็เห็นชัดอยู่หรอกนะ เดี๋ยวอยากดูต่อ การดูต่อตรงนี้คือไพ่ขยายนะคะ เจาะหรือว่า King of Pentacles เป็นอะไร Six of ครับเขาหรือคุณอาจจะรู้จักกันมาก่อนเป็นสมัยประถมมัธยมมหาวิทยาลัยได้เนาะ เป็นเพื่อนเก่ากันมาก่อนนะคะ เขาคนนี้นะ แล้วเขาก็เป็นคนอย่างนี้มาตลอด Three of Swords เป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วและมีความเจ็บปวดอยู่ด้วย มีความรู้สึก เออมันมีแผลที่อยู่ในนั้น อาจจะเป็นเขาที่รู้สึกและคุณก็รู้สึกด้วยก็ได้เนาะ สามดาบ แปดดาบนะ ห้าดาบที่อยู่ตรงนี้ มันหมายความว่าไง อุปสรรคความสัมพันธ์นี้มีแต่อุปสรรคปัญหา จนทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ซึ่งอาจารย์มองว่าเป็นคุณ เป็นคนที่ถอยออกมาเอง มันไปต่อไม่ไหว มันเหนื่อย มันมาจากการที่ความมีอีโก้ ความเป็นตัวของตัวเองของเขาคนนั้นนะคะ Eight of Swords ถอยออกมาดีกว่า เนาะ อืม Nine of Pentacles แล้วก็มีการบล็อกกันมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเนาะ Death Ten of Cups Seven of Swords ในบางครั้งความทรงจำความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นมันก็เคยย้อนมาให้คุณได้รู้สึกเขาด้วยก็ได้นะว่าไพ่สลับกันได้เนาะบางคู่บางเคสนะก็ต้องบอกเลยว่ามีสัมพันธ์สิบแปดบวกไปแล้วก็ได้นะคะเป็นความรักที่ในลักษณะที่ friend with benefit เกินกับคำว่าเพื่อนไม่ใช่แฟนมีการทำงานในความสัมพันธ์เหมือนเป็นครอบครัวหรือใช้ชีวิตร่วมกันแต่ไม่มีสถานะอะไร ในความรู้สึกตรงนั้นบางครั้งมันก็เหมือนเกิดขึ้นมาให้คุณได้คิดถึงนะคิดถึงแล้วก็เจ็บปวดด้วยอันนี้ไพ่สลับเป็นเขาได้นะคะเพราะไพ่พลังงานสถานการณ์คุณและเขาเนาะอืมได้มองว่าครั้งหนึ่งมันก็เคยมีความสุขตรงนั้นนะโอเคบางคู่บางเคสอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ third party มือที่สามได้ด้วยนะนี่คือสถานการณ์คุณและเขาแล้วก็คือต่างคนต่างนิ่งไปแล้วนะอืมเราจะมาดูกันนะว่าวันที่ไม่มีฉันเธอยังมีความสุขดีอยู่ไหมอ่ะมาดูกันดวงแบบโดยรวมย้ำอีกรอบนะคะน้องสีเรียมน้องเครียดมากเออมันมากว่าดวงนี้ไม่ใช่ดวงคุณนะโอเค Queen of Swords เขามีความสุขดีอยู่ไหมนะโอ้โห โอ้โหมาเลยนะ ห้าเหรียญสองเหรียญนะคะ Two Pentacles Four Pentacles Eight of Wands นะอืมเราจะมีการเปิดคอร์สเรียนอ่านไพ่โดยใช้ตอบคำถามไพ่สามใบอันนี้ใต้สำรับจะตอบคำถามด้วยไพ่สามใบนะเรียนอ่านไพ่ล้วนๆนะคะเป็นคอร์สเสริมนะ up skill การร้อยเรียงไพ่นะคะว่าสามไพ่นี้ตอบคำถามไปเปิดไปปิดเป็นแบบไหนยังไงใครสนใจทักมาจองที่เรียนกันได้แนะนำให้ว่าต้องเป็นคนที่มีพื้นฐานการ รู้ความหมายไพ่และรู้ความหมายก็คือไพ่ถ้วยไพ่เหรียญเป็นยังไงแบบไหนถ้าคุณไม่รู้คุณไปศึกษาในเอ่อ YouTube ก็ได้หรืออยู่ในไหนที่เขามีความหมายไพ่แล้วมาเรียนกับอาจารย์อาจารย์จะเน้นการร้อยเรียงไพ่ตอบคำถามอย่างนี้เนาะอ่านไพ่อย่างนี้นะราคาคอร์สสิบห้าวันสิบห้าชั่วโมงแปดเก้าเก้าเท่านั้นค่ะ นะเรียนแบบเต็มที่เต็มอิ่มกันเลยนะมีทำเวิร์กช็อปด้วยนะสนใจก็ add ไลน์จองที่เรียนกันได้นะคะ ขอขออนุญาตโฆษณาแทรกคลิปหน่อยอ่ะเรามาดูกันนี่คือการตอบคำถามแบบสามใบ ว่ากับการที่ วันที่เขาไม่มีเราเขามีความสุขดีอยู่ไหมดีอยู่ไหมหมายความว่าไงเป็นคำถามปลายปิดเราก็มาดูกัน นะอืม อาจารย์อยากขยายอาจารย์ขอขยาย ที่จริงมันก็เห็นแล้วสามใบก็เห็นแต่อยากรู้หกไม้อ่าเห็นชัดเลยเมื่อก่อนหน้านี้เขาเป็นคนที่เออคุณให้ priority มากนะให้ความสำคัญกับเขามากเนาะเออเขานิ่งใส่คุณคุณก็เป็นคนที่คอยตามเขาอยู่เสมอนะให้คุณค่ากับเขามากๆอืมเมื่อก่อนต้องบอกว่าเมื่อก่อน ในตอนเมื่อก่อนที่คุณเป็นแบบนั้นอืมในตอนที่เมื่อก่อนที่คุณเป็นแบบนั้นมันทำให้เขายังยึดติดยึดมั่นอยู่ค่ะ ว่าคุณจะทำแบบนั้นอีก ซึ่งคุณจริงๆเขาก็รู้แหละว่าคุณจะไม่ทำเพราะว่าอะไรเพราะมันจบไปแล้วคุณให้ความสัมพันธ์นี้จบจริงๆอืมอาจารย์รู้สึกว่ามันมีการติดต่อสื่อสารจากเขาอยู่นะคะมันมีการติดต่อสื่อสารจากเขาอยู่แต่คุณไม่หือไม่อือไม่อะไร ปล่อยเข้าไป ไปตามทางที่เขาชอบชอบของเขาเนาะคุณไม่เข้าไปลงในสนามหรือไม่ลงไปเล่นในเกมรักเกมความสัมพันธ์ของเขาอีกแล้วเนาะอาจารย์รู้สึกได้แบบนั้นอืม The Moon คุณอะยอมรับความจริงแล้วแต่เขาต่างหากที่ยังไม่ได้ยอมรับความจริงว่าคุณจากไปแล้วนะคะแล้วเราก็จะมาสรุปที่ไพ่กัน กับคอนเทนต์ที่ว่าวันที่ไม่มีฉันเธอยังมีความสุขดีอยู่ไหม Queen of Swords หกไม้เขาพยายามปฏิเสธมัน พยายามบอกว่าตัวเองมีความสุขเพราะว่าเขาจะได้ไม่รู้สึกแพ้เห็นไหมหกไม้อืมตรงเนี้ยเพราะที่ก็อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ว่าที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่คอยดึงเขาอยู่ในความสัมพันธ์เขาหายไปคุณก็ให้โอกาสเขาดึงเขากลับมาอยู่เสมอนะแต่ตอนนี้คุณเงียบไปเลยนั่นคือคุณจบจริงๆคุณบล็อกคุณจบจริงๆนะเขาไม่กล้าที่จะยอมรับว่าเขาแพ้ ว่าเขาไม่สามารถที่จะชนะคุณได้อีกแล้วเขาไม่ได้มีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณแล้วเขาไม่ยอมรับนะคะแต่จริงๆแล้วเขารู้สึกห้าเหรียญ ว่าวันที่ไม่มีคุณ เขาไม่ได้สบายดี เขาไม่ได้มีความสุขเพราะเขายังโหยหาโอกาสจากคุณอยู่นี่ไงหนึ่งถ้วย การยื่นถ้วยกับคุณคือโอกาสการเริ่มต้นใหม่จากคุณอีกครั้งสองเหรียญ ห้ากับสองคือเจ็ดกับสาม หวังว่าคุณจะกลับมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งถึงแม้การพูดคุยนั้นคุณจะให้สถานะเขาคือเพื่อนจริงๆเขาก็ยินดีที่จะกลับไปในความสัมพันธ์อย่างน้อยกลับไปเป็นเพื่อนของคุณแต่ตอนนี้อาจารย์มองว่าคุณไม่เอาอะไรเลยคุณไม่เอาเลยนะสองเหรียญแฮงแมนแต่คุณก็ไม่กลับบางคู่อาจจะกลับแล้วแต่มีการเว้นระยะห่าง นะคะถ้าในความสัมพันธ์นี้ก็บางคู่อาจจะคนเก่าของคุณเขากลับมาแล้วแต่คุณเองอ่ะมีการเว้นระยะห่างทิ้งระยะห่างให้กับเขาให้เขารู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับคุณซึ่งคุณก็รู้สึกแบบนั้นจริงๆมันทำให้เขารู้สึกอึดอัด นะทำอะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้แต่อย่างน้อยเขาไม่ขอไปจากชีวิตคุณเพราะมีคุณเออเป็นเพื่อนหรือว่ายังคุยกันได้อยู่ยังมีโอกาสมุมเขานะยังมุมเขายังมองว่าเขายังมีโอกาสที่คุณจะกลับมาในความสัมพันธ์ แปดไม้สี่ถ้วยตรงนี้แต่สิ่งที่เขารู้อ่ะเขารู้แน่นอนว่าคุณไม่ได้เหมือนเดิมจบมูลเพราะอะไรเพราะอาจารย์มาว่าเขาน่าจะส่งสัญญาณหรือพูดคุยกับคุณมาในการทักแชทหรือข้อความซึ่งคุณก็รู้แล้วแหละว่าเขาอยากจะกลับไปเป็นเหมือนเดิม แต่คุณไม่ให้เขาเหมือนเดิม แต่คุณก็ไม่ได้แบบเพิกเฉยหรือเออตัดรอนเขาขนาดนั้นนะในบางคู่ที่หันกลับมาคุยกันแล้วมันก็มีการบล็อกท่าทางการแสดงออกที่คุณมีต่อเขา มันทำให้เขาไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจว่ากับการที่คุณแสดงออกนี้คุณยังต้องการเขาไหมแต่คนเราอ่ะมันเข้าข้างตัวเอง <laughs> อะไรนี้เข้าข้างตัวเองหมายความว่าไงหมายความว่าเขาคิดว่ามีตัวเขามีดีมากพอและดีมากมายที่คุณยังมีเยื่อใยกับเขาซึ่งคุณเนี่ยจริงๆคุณอะถามว่าคุณมีเยื่อใยไหมคนรักเก่ามันก็มีอยู่แต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกขนาดว่าฉันอยากกลับไปเพราะฉันรู้แล้วว่าเธอทำร้ายหัวใจฉันมาเยอะมากพอแล้วฉันไม่กลับให้เธอฉันไม่กลับไปให้เธอทำร้ายฉันอีกหรอกคุณมีทางใหม่ที่ดีกว่าอยู่แล้วคนอย่างคุณมีทางใหม่ที่ดีกว่าอยู่แล้วคุณไม่กลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิมๆที่ผลลัพธ์ที่คุณก็รู้แล้วมันก็ไม่ได้หนีอะไรแล้วเขาก็ไม่มีอะไรให้เร้าใจมากพอที่กลับไปค้นหาอีกหมดการค้นหาหมด passion แล้วสิ่งที่คุณรู้สึกแต่คุณก็ไม่ได้แบบเพิกเฉยเขาหรือตัดรอนเขาขนาดนั้นนะคะก็ยังเป็นคนแบบเออแยกแยะออกว่าอะไรเป็นอะไร แต่ตัวเขาเองต่างหากล่ะที่เข้าข้างตัวเองคิดว่าคุณยังมีใจเดี๋ยววันหนึ่งคุณต้องกลับไป เออไปทำเหมือนที่เขาเคยทำไปให้ความสำคัญกับเขาที่เหมือนที่คุณเคยทำกับเขา นะเพราะฉะนั้นสรุปอีกรอบนะสรุปอีกรอบ ว่าเขามีความสุขดีอยู่ไหมในวันเอ่อวันที่ไม่มีเราเขามีความสุขดียังมีความสุขดีอยู่ไหมก็คล้ายๆหน้าไพ่เมื่อกี้นะคล้ายๆกัน นะเอ่อหน้าไพ่นี้ก็เป็นว่าทำท่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในใจเหมือนสูญเสียกับบางสิ่งบางอย่างไปอยากให้คุณกลับไปในความสัมพันธ์เหมือนที่เคย เหมือนที่เคยทำเพราะฉะนั้นสรุปให้ได้ว่าเขาไม่ได้มีความสุข เขารู้สึกถึงการสูญเสียคุณไปอยู่เสมอแต่การสูญเสียคุณไปในตอนนี้ถ้าเขายอมรับความจริงเขาจะรู้รู้ได้แล้วว่ามันสูญเสียไปแล้วแต่เขาไม่ได้ยอมรับความจริง The Moon เขายังเข้าข้างตัวเองว่าเขามีดีมากพอและดีมากมาย หวังว่าหวังว่าวันหนึ่งคุณจะกลับไปในความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นเขาอยู่ได้นะ เยียวยาตัวเองอยู่ได้กับความหวังลมๆแล้งๆกับการที่หลอกตัวเองว่าคุณจะกลับไป เพราะฉะนั้นสรุปให้ได้ว่าเขาไม่มีความสุข วันที่ไม่มีคุณอยู่เขาไม่มีความสุข ก็เขาให้อยู่กับสิ่งที่เขาคิดว่าเขามีดีแล้วกันนะคะ แต่เขาการที่เขามีดีไม่ได้ความหมายความว่าเขาในมุมเขานะเขามีดี อาจจะมีเงินมีทองมีทรัพย์สินนู่นนั่นนี่นะเอ่อรูปร่างหน้าตาดีก็ว่าไป แต่การที่เขามีตรงนั้นมันไม่ได้ทำให้เขามีความสุข แต่การที่มีคุณคือการที่เขามีความสุข เพราะฉะนั้นทุกวันนี้เขาไม่ได้มีความสุขกับความรู้สึกที่เขามีนะคะ ภายนอกเขาอาจจะดูดีดูไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ภายในใจเขาไม่ได้มีความสุขค่ะ เพราะเขายังรอคอยหรือรอการกลับมาเอ่อกลับไปของคุณอยู่ ซึ่งตัวคุณไม่เอาอะไรแล้วนะหน้าไพ่นี้เหมือนอาจารย์รู้สึกว่าคุณไม่เอา แต่คุณก็ไม่ได้เพิกเฉยขนาดตัดรอนเขาขนาดนั้น โอเค มาดูกันนะคะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีธาตุดินพฤษภกันมังกร ราศีพิจิก ราศีมีน ธาตุน้ำมีกรกฎพิจิก ธาตุลมมีถุนตุลกุมได้นะคะ ไปดูแบบโดยรวมตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดมันมาก สนใจดูดวงส่วนตัว ไลน์ Official สนใจลงเรียนคอร์ส ไลน์ Official เช่นกัน ต้องขออภัยในการตอบกลับล่าช้านะคะ ขอบคุณจากการไลค์ขอบคุณจากการ subscribe ขอบคุณจากการเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ